สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงบ่ายครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ ช่วงนี้ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้นะครับก็เฮ็ดให้ประเทศไทยของเรานะครับ มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปนะครับ กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับก็มีลมใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้นะครับก็เฮ็ดให้บริเวณดังกล่าวนะครับ มีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งเกิดขึ้นนะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับผมก็บ่มีเมฆปานใดนะครับ แดดแรงครับมื้อนี้เบิดมื้อนะครับ เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้บ่พบกลุ่มฝนนะครับ ของชัย อ่า ของสกลนครก็เช่นกันนะครับ บ่ บ่พบกลุ่มฝนนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็มีอากาศร้อนจัดโดยทั่วไปนะครับ กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับ แล้วก็มีฝนฟ้าคะนอง แล้วก็มีลมกระโชกแรงบางแห่งเล็กน้อยเกิดขึ้นได้นะครับ อ่า ส่วนหลายก็สิเป็นบริเวณจังหวัดชัยภูมินะครับผม อุณหภูมิช่วงกลางวันมื้อนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศานะครับ ก็เกณฑ์อุณหภูมิก็อยู่ในอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับ มื้อนี้ก็ต่อมานะครับ อุณหภูมิต่ำสุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ และช่วงกลางวันนะครับ อากาศร้อนๆจั่งซี้นะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดนะครับ โดยหลีกเลี่ยงการทำงานนะครับ หรือกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นเวลาโดนนะครับ แล้วก็กินน้ำดู๋ดู๋นะครับผม เพื่อป้องกันการเกิดลมแดดได้นะครับผม ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน กับผมก็มีเพียงแค่นี้ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน